มีขึ้นก็มีลง บางคนเวลาลงค่อยๆลง บางคนลงแล้วลงเลยเหมือนสายฟ้าฟาดครับคุณผู้ชมครับแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่า ถ้าเราอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิตแล้ว เราจะรับมันได้ไหมเราจะยิ้มสู้กับมันได้ไหม แต่ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สามของเราในวันนี้เขายิ้มสู้ได้และเขายังคงมีความสุขกับชีวิตของเขาได้และนี่คือเรื่องราวของน้องเอครับเชิญชมครับ
คืนนี้จันนวล มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพจน์ไม้ทองอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ คือเมื่อก่อนนี้ครับผมเป็นมือกลองครับ วงพินแคนครับ รับจ้างรับหน้าทั่วไปครับผม ตอนกลางวันผมก็ไปทำงานโรงงานนะครับผม ครับผม แล้วพอตอนเย็นกลับมาช่วงมืดๆผมก็จะไปรับจ้างสักทั่วไปครับ
เราทำงานเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงตัวเอง
ครับ
นะครับก็มีความสุขดีจนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆน้องเอป่วย
คือหมอตรวจแล้วอะไรแล้วเขาบอก ผมเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายคือว่าเป็นหนักสุดแล้วครับไตไม่ทำงานครับ
ครับ
ผลกระทบจากการที่ผมต้องเป็นโรคไตครับ ความดันตาขึ้นครับทำให้ตาของผมครับจอประสาทตาล้มครับ ตาผมมืดสนิทครับ ตอนแรกหมอก็จะเจาะคอดูดเลือดออกมาฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับ ฝังสายยางหน้าท้องนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งตอนนี้ปีห้าหกก็ห้าปีแล้วครับ
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากให้เพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังสา
แล้วเขาบอกว่าอย่างที่ประเทศอินเดีย
ครับ
มีการผ่าตัดเปลี่ยนไต
ครับ
กันสูงมากเพราะว่ามีคนขาย
ครับ
อ่าแล้วน้องเอได้รู้เรื่องนี้ไหมครับ
รู้ครับแต่ว่าถ้าไปเอามาอย่างนั้นนะครับเหมือนไปส่งเสริมให้เขาทำร้ายตัวเองครับ มันไม่ดีอะครับ
แม่อันนี้เจ็บปวดมาก
ก็คุณเอ้ยถ้าวันนี้น้องเอได้เงินหนึ่งล้านบาทไปน้องเอจะไปทำอะไรครับ
ผมก็จะเอาเงินไปให้พ่อกับแม่ไว้ดูแลตัวเองยามแก่เฒ่านะครับเพราะว่าตัวผมเองก็คนเป็นโรคไตเป็นอะไรงี้ก็คงจะอยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่แต่ผมจะ กินข้าวหายใจเข้าไว้ครับอยู่ให้ได้นานที่สุดครับ
นี่คือน้องเอหมายเลขสามสิบหกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีนะครับน้องเอครับ
มาเป็นโจอี้บอยเลยวันนี้
อ่า คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าหลังจากที่เทปได้ออกอากาศไปนั้นหลายคนส่งจดหมายมาในรายการครับน้องเอครับบอกว่าน้องเอเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเป็นกำลังใจทำให้พวกเขานั้นลุกขึ้นมาสู้
ครับผม อ่า ครับ
น้องเอมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาเหล่านั้นไหมครับ
ก็อยากจะให้ พี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นโรคแต่ว่าไม่ได้จะเป็นเฉพาะโรคไตครับเป็นทุกๆโรคแล้วแต่ฮะผู้ที่พิการอะไรอย่างเงี้ยฮะขอให้อยู่กับ โรคโรคร้ายพวกนี้ให้ได้ฮะอยู่ให้เหมือนเขาเป็นเพื่อนนะครับเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอย่าไปหนีเขาถ้ายิ่งหนีเขาเขายิ่งตามฮะถ้าเราเครียดเนี่ย ร่างกายเรามันจะปล่อยสารอะไรบางอย่างออกมาทำให้ร่างกายเราทรุดเราแย่นึกถึงพ่อถึงแม่มากๆแล้วเราก็จะมีกำลังใจสู้ชีวิตมันก็จะไม่ท้อแล้วครับ
ขอบคุณมากครับน้องเอครับ
ครับผม
เอาละครับ วันนี้
ครับ
เป็นวันแม่
ครับผม
น้องเออยากจะบอกอะไรกับคุณแม่
ก็ อยากฝากไปบอกพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ชมรายการอยู่อะที่เคยเห็นได้ฟังมาก็คือเวลา ถามลูกว่าทำไมไปหาพ่อไปหาแม่บ้างไหมส่วนมากส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ว่างทำงานครับแต่ทีเวลาถ้าพ่อท่านแม่ท่านเสียไปอย่างเงี้ยไปเคาะลงบอกกินข้าวนะมากินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยถามหน่อยว่าพ่อกับแม่จะลุกท่านจะลุกขึ้นมากินได้ไหมฮะตอนดีๆก็ไม่ไม่มาดูแลท่านหาอ้างแต่งานแต่งานนะคะอยากให้ทุกคนหันกลับไปหามองแม่ดูมั่งแล้วก็กลับไปเยี่ยมแม่ท่านบ้างนะฮะ ไม่ต้องพูดว่าไม่ไม่ว่างอะฮะคำว่าไม่ว่างไม่มีสำหรับพ่อสำหรับแม่หรอกครับ
โอ้โหที่สุดแล้วนะฮะเนี่ย ถ้าวันนี้ น้องเอได้เงินหนึ่งล้านบาทไป
ครับ
น้องเอจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็จะเอาเงินไปให้พ่อกับแม่ผมไว้ใช้ดูแลตัวเองยามแก่เฒ่าตอนที่ว่าผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะเอาเงินไปรักษาตัวเองเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ยาวขึ้นมาอีกครับเพื่อจะได้อยู่เป็นเพื่อนเป็นพ่อกับแม่ด้วยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวของน้องเอให้พิมพ์หมายเลขสามสิบหกแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 นะครับเอาละครับเป็นกำลังใจให้กับน้องเอด้วยพิเศษครับวันนี้จะร้องเพลงพิเศษกันไหมครับ
ครับผม ครับผม
จะร้องเพลงอะไรครับ
ฝนตกที่หน้าต่าง
ฝนตกที่หน้าต่างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขออนุญาตให้น้องเอนั่งร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเพิ่งเติมน้ำยาเข้าไปนะครับผมเอาละฮะเป็นกำลังใจให้กับน้องเอด้วยครับเชิญครับ
ครับ อ่าฮะครับผม ครับผม
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอเมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา นั่งอยู่คนเดียว เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ ก็คงเข้าที เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมาสุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้ฉันก็สุขสุดหัวใจ โอ้เออ ปาปาดีดาปาปาดีดาปาจาดีดาดีดาจาจาดีดาจาดีดาดีดาจาจาดีดาจาจาดีดาดีดาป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 าดีดาดีดาปาปีดาปาปาดีดาดีดาปาปาปาจาจา ชาชาชาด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 าโอ้โอ้ ขอบคุณครับ
พี่เสกโลโซ
เป็นน้องของเสกโลโซ
อืม
ชื่อศอก
รู้ตาย พอคุณเนยน้องเขามีความสุขกับชีวิตมากเลยนะ
ครับผม น่ารัก
ไม่มีใครอำเขาเขาก็อำตัวเอง
ใช่ ผมเจ็บมาเยอะผมสู้มาเยอะ
ถ้าคนนั้นเป็นศอกใช่ไหมหรือว่าเป็นแสกอะไรงั้นอ่ะ
ครับ พี่ยงครับ
น้องเอครับน้องเอเป็น
ครับผม
คนที่ร้องเพลงเสียงอบอุ่นมากสุดยอดมาก
ขอบคุณครับครับ
ส่วนเรื่องชีวิตขอนับถือน้ำใจน้องเอมากเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ มีความตั้งใจจริงโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ
กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดน้องเอถึงแม้ว่าดวงตาของเอจะมองไม่เห็นดวงตาจะบอดแต่ใจน้องเอไม่ได้บอดเลย
อืม
กลับมีจิตใจที่ประเสริฐสดใส อยากให้คุณพ่อคุณแม่มีอนาคตที่ดีมีความอยู่เป็นอยู่ที่ดี นี่คือเป็นสิ่งที่ดีของลูกขอให้น้องเอเป็นเด็กที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับพี่เอกครับ
เรื่องการร้องเพลงวันนี้นะต้องบอกเลยว่า เอ เอมืออาชีพมากอ่ะ คือนั่งร้องแบบไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแบบร้องแบบ
นั่ง
สบายๆแบบ
นั่งมองฝนตกที่หน้าต่าง
แล้วก็แบบมีการมองฝนตกที่หน้าต่างแล้วมีสายตาเหลือบไปมอง เป็นอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติอ่ะวันนี้เอเป็นเด็กที่เก่งมากเอเป็นคนที่กำหนดจิตใจของตัวเองได้ว่าตัวเองจะอยู่อย่างไรให้มีความสุข แล้วอยู่อย่างไรให้สู้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นอกที่จะกำหนดจิตใจตัวเองแล้วยังประคองหัวใจของแม่ประคองหัวใจของพ่อให้อยู่ในกรอบของความคิดที่ไม่ได้มีความทุกข์วันนี้ความสุขที่เอทำและสิ่งที่เอคิดน่ะเป็นเด็กที่ประเสริฐที่สุดแล้วล่ะลูก ปรบมือให้
ขอบคุณครับ
เชิญครับพี่หายครับ
เรื่องราวของน้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเก็บเอามาใช้ในชีวิต เพื่อเอาไว้เป็นวัคซีนเป็นภูมิต้านทานที่ดีมากเลยทีเดียวทำให้พี่ไฮรู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอมันน้อยนิดขอบคุณน้องเอที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ทำให้ทุกคนได้ดูรายการจันทร์พันดาวแล้วก็มีพลังขึ้นมานะคะน้องเอหมายเลขสามสิบหกค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หายครับ
ขอบคุณครับ
ทางด้านนี้นะครับคุณปุ้มครับ
ขอคิดอีกที
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใครเรียกเรียกรถพยาบาลด่วนเลยฮะ
เพิ่งค่ะ
ไปเวชธานีด่วนเลยครับ
เอ้ากรี๊ดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้นะเห็นน้องเอนั่งร้องเพลงอย่างมีความสุขนะคะ
ครับ
พอมาถึงแบบท่อนชื่อ อะไรแบบเนี้ยเป็นแบบท่อนฮุกใส่อารมณ์เพลงแบบเนี้ย แบบนั้นนะคะพี่
ผมผมจำที่มา
แล้วพอพวกเราเนี่ยกรี๊ดกันนะน้องเอเขามีรอยยิ้มขึ้นมาเราก็อยากจะเห็นน้องเอมีรอยยิ้มก็เลย อ่ะเห็นไหมอันเน่เห็นไหม เออ
ใครใครมานั่งรำคาญแทนหน่อยไหมฮะ
พอแล้วค่ะเจ็บคอแล้วอ้าว ตอนนี้น้องเอมาสร้างความสุขนะคะด้วยเสียงเพลง
ครับผม ครับ
แล้วก็มาบอกเรื่องราวชีวิตพี่ขอยกย่องนะคะแล้วก็ขอให้น้องเอสู้ต่อไป I love you
เชิญพี่สมจิตครับ
น้องเออยากจะบอกกันเลยนะว่าก่อนที่น้องเอจะร้องเพลงนะพี่ปุ้มเขาร้องไห้พอหลังจากที่น้องเอร้องเพลงจบปุ๊บน้ำตาเขาเช็ดน้ำตาแห้งแต่เขากลับมามีอารมณ์ดี เขามีความสุข บอกเลยว่าพี่เสกเอาอยู่วันนี้ ทุกคนสนุกไหมครับวันนี้สนุกไหม ก็เลย อยากจะบอกว่าน้องเอสร้างความสุขให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนในห้องส่งแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอยากให้น้องเอนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงมาร้องให้พวกเราฟังอีกในรายการจันทร์พันดาวผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็บอกได้เลยว่าวันนี้มีความสุขผมคงไม่ห่วงเรื่องการใช้ชีวิตของน้องเอได้แต่อวยพรให้ว่า ก็ขอให้มีกำลังใจดีๆและ อยู่เป็นกำลังใจเพื่อทำประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับน้องเอครับ
ครับผม
และในวันนี้ต้องขอขอบคุณกำลังใจดีๆสองท่านนะวันนี้สนุกมากและมีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้มาเจอกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณปุ้มและพี่สมจิตรจงจอหอครับขอบคุณมากครับ เอาละคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นั้นคือคุณกระแสหากวีนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเขียนเข้ามาว่า ทุกท้อแท้ท่วมท้นทนเอาเถิด ทุกที่เกิดมาเป็นคนต้องทนไหว ทุกเพราะเกิดมาจนทนต่อไป สู้เข้าไว้สู้สู้คู่ความดีนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ วันนี้เราได้รับความสุขณปัจจุบันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังมีความสุขในอนาคตข้างหน้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเส้นทางชีวิตของนักสู้ชีวิตทั้งสามท่านจะเป็นอย่างไร อยู่ในมือของคุณผู้ชมแล้วนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆและช่วงหน้า เราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากจะได้เงินเอาไปให้พ่อกับแม่ของผมไว้ใช้ดูแลตัวเองยามแก่เฒ่าในยามที่ผมไม่มีชีวิตอยู่ครับ เอ หมายเลขสามสิบหกโหวตให้ผมด้วยนะครับ